สวัสดีครับกับผมกับเมฆนะครับจากเพจ มิตซูเหนือเมฆ by นักบินเมฆนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Xpander Cross HEV นะครับ สีบรอนซ์เงินนะอันนี้บอกเลยว่า เป็นสีที่ อมตะคลาสสิกแน่นอน ยุคไหนก็ต้องมีสีนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าสีนี้ข้อดีเลยครับ อย่างแรกเลยพูดถึงง่ายๆเลย สีนี้ดูแลง่าย ฝุ่น เห็นน้อยเลอะยากนะครับ แล้วก็ดูแลง่ายนะครับ ตัวนี้นะ เงาแบบใสๆบางๆนะครับ ไม่ฉูดฉาดดูได้ไม่เบื่อนะครับ มาเรามาพูดถึงคันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 961,000 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะ แต่ถ้าลูกค้าที่สนใจเป็นสีขาวมุกหรือว่าตัวสี เขียวเทานะ จะเพิ่มอีก 10,000 บาทเป็น 971,000 บาทนะครับ มาเรามาดูรีวิวกันก่อนเลยว่าครับ แต่ก่อนที่จะไปดูรีวิวรถรบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมก่อนนะครับขอบคุณอีกหนึ่งทีนะครับผม มาตอนนี้เรามาเริ่มกันการตกแต่งของคันนี้ก่อนแล้วกันนะอย่างแรกเลยเดี๋ยวผมตัดไปดูไฮไลท์ก่อน ไป
The fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest nights, when things seem so broken, it's hard to shine, but I still try. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down.
เป็นยังไงบ้างครับกับไฮไลท์ที่ดูแบบรวดเร็วรวดเร็วกันไปนะ ตอนนี้บอกเลยก่อนว่าอย่างแรกเลยครับ โปรโมชั่นนะครับของเดือนนี้นะ ดอกเบี้ย 0% 48 เดือนนะครับ หรือจะเลือกลูกค้าจะเลือกแต่งเต็มอย่างนี้ก็ได้นะ ขึ้นอยู่ที่ลูกค้าชอบนะครับนะส่วนต่างก็จะอยู่ที่ว่าลูกค้าจะเลือกว่าอยากได้ดอกเบี้ยศูนย์หรือว่าอยากได้โปรโมชั่นแต่งเต็มจัดเต็มสวยๆออกจากศูนย์ออกไปอย่างนี้นะครับยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันทีละส่วนละกันว่ามียังไงบ้างมาดูกันมาตัดมาดูกันถึง อย่างแรกเลยครับ ตัวหนังสือ Xpander Cross นะครับ ตัวนี้นะลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นสีเงินนะครับ สีดำเงาหรือสีดำด้านนะ ขึ้นอยู่ที่ความชอบของลูกค้าเลยต้องการว่าอยากดีไซน์รถออกมาให้สวยหรูหรือว่าดุดันขนาดไหนขึ้นอยู่ที่ลูกค้านะครับผมด้านหน้านี้นะครับอาจเห็นจุกเล็ก ๆ อันนี้นะครับ อันนี้คือกล้องหน้าของระบบกล้อง 360 องศาซึ่งของเรามีระบบการอัดภาพรอบคันให้ด้วยนะครับผม ต่อมาในส่วนของนะครับ นี่เลยนะ ชุดแต่งรอบคันนะครับวันนี้ของ Vision นะครับผมมาพร้อมกับ ไฟนะครับ LED Daytime Running Light ให้ด้วยนะครับเรียกว่าส่องสว่างสวยงามนะครับสีเข้ากับสีไฟหน้าหรือไฟ Daylight ดั้งเดิมของรถด้วยนะเรียกว่าเพิ่มความสวยงามให้แก่รถอยู่ที่มากๆเลยทีเดียวนะฮะ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูถึงด้านข้างกันบ้างว่าคันนี้ตกแต่งอะไรกันต่อมานะครับอย่างแรกเลยนะครับ เห็นเด่นชัดมากนะบันไดนะครับขนาดใหญ่นะเหมาะไว้สำหรับคนที่มีลูกนะครับหรือว่าไป คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่ต่างๆนะครับสามารถใช้ตรงนี้เพื่อก้าวขึ้นได้นะแต่สำหรับคนที่ ปกติหรือว่าเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวอะไรพวกนี้ผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ติดนะครับอย่างหนึ่งคือไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะแต่ว่าด้วยปกติแล้วอ่ะในระยะการก้าวของเราสามารถก้าวขึ้นรถขนาดนี้ได้สบายๆอยู่แล้วมันจะทำให้บันไดตัวนี้มันจะรู้สึกว่าเกะกะสำหรับเรามากกว่านะครับต่อมานะครับอันนี้จุกเล็กๆอันนี้ก็เป็นระบบ กล้องด้านข้างนะของระบบกล้อง360องศานะครับผมอัดภาพเช่นกันนะอันนี้นะ มือจับตัวนี้เป็นมือจับโครเมียมนะครับงานอย่างดีนะตัวนี้นะครับ พร้อมกับโลโก้ Xpander HEV ตัวนี้สามารถเลือกนะครับตั้งแต่สีเงินโครเมียมอย่างนี้ก็ได้หรือว่าเป็นดำเงาดำด้านนะครับหรือว่าเป็นลาย เคฟลาก็มีให้เช่นกันนะสามารถเลือกได้นะครับผม ขึ้นมาถึง กันสาดนะครับงานอย่างดีนะตัวนี้นะครับงานอย่างดีนะแข็งแรงทนทานนะไม่สร้าง ไม่กับคือเวลาวิ่งเร็วๆนะไม่สร้างเสียงหนวกหูวุ่นวายให้กับเราแล้วยามขับขี่นะครับและอีกที่ขาดไม่ได้เลยดูเห็นชัดๆไหมครับฟิล์มนะครับอันนี้ของ American Auto นะครับเข้มนอกสว่างข้างในนะครับกันร้อนดีนะเป็นรุ่นนาโนเซรามิกครับตัวนี้กันร้อนดีกว่าเซรามิกทั่วๆไปอันนี้นะครับความเข้มลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับมีความเข้มตั้งแต่ 40 60 80 เลยลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับแล้วแต่ ว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะครับตามมาถึงดูถึงด้านหลังกันบ้างนะครับชุดแต่งนะครับ ของ Vision แล้วกันนะด้านหลังก็เป็นทำทรงท่อหล่อเอาไว้นะครับแนวจะออกรถแบบดุดันดุดันนิดนึงนะแต่ผสมกับสีที่สีเงินนะทำให้ดู soft นะครับดูกำลังลงตัวอย่างดีมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง2จุดนะครับอันนี้นะ2จุดก็เพียงพอสำหรับรถไซส์นี้แล้วนะครับครอบคลุมด้านท้ายได้เป็นอย่างดีนะครับผม นอกจากนั้นนะครับก็เนื่องจากคันนี้ตอนแรกแต่งติดชุดแต่งไปนะแต่ว่า มีเรื่องของติดบันไดข้างด้วยนะเราก็จะเอาชุดแต่งให้ลูกค้าไปด้วยนะกลับไปด้วยนะครับเผื่อลูกค้าอยากจะเกิดเปลี่ยนใจนะครับถอดบันไดเก็บแล้วก็ เอามา สเกิร์ตมาติดข้างได้เหมือนเดิมนะครับมาเรามาดูถึงด้านในอย่างแรกกันก่อนบ้างเลยนะครับ เนี่ยแรกเลย scuff plate 2ชั้นนะฮะกันรอยได้อย่างดีนะปกป้อง ได้อย่างถึงด้านล่างเลยทีเดียวนะป้องกันการเตะรถเพื่อไม่ให้เกิดสีความเสียหายของสีรถยนต์ขึ้นมานะครับต่อมานะครับอันนี้เป็นพรม VIP นะครับงานอย่างดีนะตัวนี้นะครับ หนานุ่มนะครับตัวนี้นะ ใช้งานดีลูกค้าหลายท่านชอบมากๆเลยชอบถอดแบบว่าถึงจะถอดรองเท้านั่งกันบนรถเลยทีเดียวนะเพราะว่าตัวนี้นั่งสบายจริงๆนะครับ นอกจากนั้นตัวนี้มีเพิ่มของระบบกล้อง จอ Android 10 นิ้วด้านหน้านะเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูว่าการทำงานเป็น จอ Android นะครับ ก็มาพร้อมกับกล้อง 360 องศาเวลาเราสตาร์ทรถนะครับตอนแรกนะจะมีการทดสอบ ระบบ รอบคันก่อนนะให้เราเห็นด้วยว่ามีอะไรแปลกๆรอบคันหรือเปล่านะจอนะครับความคมชัดอย่างดีเห็นไหมครับพร้อมระบบอัดนะตัวนี้นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เวลามันทดสอบเสร็จแล้วมันก็จะ กลับเข้าสู่ ตัวจอปกติทั่วไปนะสามารถเลือกมุมมองได้นะครับหลากหลายมุมมองเลยทีเดียวนะเห็นไหมจอรอบคันนะมีมุมมองกว้างเนี่ยผมชอบมากเลยเวลาเราเข้ามุมอับตรงนี้มันจะทำช่วยให้เราเห็นภาพในมุมกว้างได้นะเวลาเรามองมุมอับด้านหน้านะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีระบบอัดรอบคันด้วยนะตัวนี้นะเห็นไหมสามารถเลือกวันเวลาต่างๆได้นะครับตัวนี้ดูนะ นี่สามารถดูเห็นไหมดูภาพได้รอบคันเลยนะครับเห็นทุกมุมมองนะครับ เห็นนะเห็นไหมกล้องด้านข้างนี่เห็นด้านซ้ายด้านขวาเลยนะในทีเดียวเลยทีเดียว เรียกว่าโอ้โหเห็นแบบมุมกว้างไกลเลยทีเดียวเห็นไหมอันนี้ นะครับเห็นไหมเราดูภาพด้านหลังเมื่อกี้ผมเพิ่งปิดประตูก็เลย ชัดเจนมากนะครับสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับตัวนี้ยังมาพร้อมกับนี่ พวก Apple เอ้ยไม่ใช่ Android พวกลง Google ได้หมดนะมีนะครับ DSP ปรับเสียงได้ด้วยนะ ตัวนี้สามารถปรับมุมมองปรับเสียงได้นะครับนี่เลือกได้ว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ บอกเลยว่า ไม่ใช่ทุกตัวที่มีนะพวกนี้นะครับนี่เห็นไหมว่ามีปรับแต่งเองอะไรได้พวกนี้นะ โอ้ เรียกว่าเยี่ยมยอดมากสำหรับสเปคตัวนี้นะครับแรม4 ROM 64นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องหน้ารถบันทึกเหตุการณ์หน้ารถอย่างเดียวนะตัวนี้นะไว้สำหรับดูพวกทะเบียนนะในกรณีถ้าเกิด เราไม่มั่นใจนะเราสามารถติดเพิ่มอีกหนึ่งระบบได้นะครับตัวนี้นะ นี่ดูนะแต่จอนี้มากล้องระบบคมชัดแบบ HD นะครับตัวนี้นะเป็น HD นะตัวนี้สามารถปรับมุมมองได้นะครับว่าอาจจะมุมมองมากใกล้ไกลยังไงนะอันนี้สามารถปรับตั้งได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Xpander Cross HEV สีบรอนซ์เงินคันนี้ไม่ว่าสวยงามนะครับลงตัวในการแต่งแบบแนวหรูหราเพิ่มการ ใช้ ตัวอักษรหน้ารถ เบ้ามือกันรอยที่เป็นแบบสีโครเมียมขึ้นมานะครับทำให้ตัวรถดูดีมีความ เงางามขึ้นมาแล้วก็ดูหรูหราขึ้นมานะครับผมก็ส่วน การ รายละเอียดต่างๆนะครับที่ลูกค้าอยากสนใจว่าจะเพิ่มตัวไหนยังไงนะครับสามารถโทรติดต่อเมฆเข้ามาทางเบอร์ด้านล่างก็ได้หรือแอดไลน์ตามเบอร์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยก็ได้ครับผม ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้เมฆด้วยนะครับส่วนท่านที่สนใจโปรโมชั่นอื่นๆเพิ่มเติมยังไงนะครับลองติดตามอันอื่นหรือว่าคุยกับเมฆเข้ามาได้นะครับยังไงก็พบกับเมฆได้อีกนะครับที่เพจมิซู นะครับเหนือเมฆบายนักบินเมฆนะครับเมฆอยู่ที่มิซูพระนครสายไหมนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆครับทุกท่านสวัสดีครับ
The fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop.